ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอแสดงความยินดีกับรายการมุมชีวิต โดยนายsuwit srisook ผู้อำนวยการผลิต รายการมุมชีวิต ที่ได้รับรางวัลประธาน โล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก ประจำปี 2554 ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซมหานาค กรุงเทพมหานคร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท MSS Cable TV จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก บริษัท 5 ดาวเคมีภัณฑ์จำกัดสาขาพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต
ช่วง คอยความหวัง
ชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้ ไม่มีใครที่อยากจะเกิดมาเป็นคนจน แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเกิดมาแล้ว ต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิตชายชราที่ชื่อ ตาบุญเลิศรัศมี อายุ 80 ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 103 หมู่ที่ 3 ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ตาบุญเลิศได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่า ตามีลูกทั้งหมด 4 คน หญิง 2 คน ชาย 2 ลูกผู้ชายเสียชีวิตไปแล้วถึง 2 คน ประมาณ 6 ปีที่แล้ว เหลือลูกผู้หญิง 2 คนไปอยู่ต่างจังหวัด 1 คน ไม่ค่อยได้กลับมาดูแลพ่อ แต่ก็ยังมีลูกสาวคนเล็กที่อยู่กับตาบุญเลิศ คอยดูแลเรื่องอาหารการกิน กินตรงเวลาบ้าง ไม่ตรงเวลาบ้าง พอลูกสาวคนเล็กจะออกไปทำงานตอนกลางคืน โดยไปรับจ้างร้องเพลง รำวงย้อนยุค กลับมาถึงบ้านก็เกือบเช้าเป็นประจำ ลูกตื่นเวลาไหน พ่อถึงจะได้กินข้าวเวลานั้น เธอมีอาชีพรับจ้างเย็บผ้า ซ่อมปะ ใส่ซิปอยู่หน้าบ้าน พอเป็นค่ากับข้าว เลี้ยงดูคนในครอบครัวถึง 5 คน เมื่อก่อนตาบุญเลิศเคยทำงานเป็นช่างไม้ ช่างปูน ช่างเหล็ก แต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรได้เลย เพราะอายุก็มาก มีโรคประจำตัวคือโรคสะเก็ดเงิน คันบริเวณตามตัว เกาจนเลือดออก ไปหาหมอที่โรงพยาบาลวังทองมาแล้ว หมอให้ยามาทาตลับเล็กๆ ตาบอกว่าทา2 ครั้งยาก็หมดตลับแล้ว รักษาไม่หายสักทีอยากได้ยาทาหลอดใหญ่ๆพร้อมกับยากิน เวลาเดินทางไปหาหมอก็ลำบากพอสมควร เพราะตาเป็นคนที่เกรงใจลูกสาว เหนื่อยมาจากงานจึงต้องทนอยู่แบบนี้ต่อไป คุณผู้ชมคะ ทางทีมงานได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม จากสภาพบ้านที่เห็น ได้เดินขึ้นไปบนบ้านของตา พื้นไม้เก่าๆ ผุๆ ประตูห้องน้ำก็ไม่มี เปิดโล่งหมดทีมงานได้สอบถามตาว่าทำไมไม่มีประตูห้องน้ำ ตาก็ตอบว่าอยู่คนเดียวนอนคนเดียวไม่เป็นไรอยู่ได้ ตาบุญเลิศจะมีรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุเพียงเดือนละ800 บาทเท่านั้น อยากกินอะไรก็จะอาศัยคนข้างบ้านออกไปซื้อให้กิน สุขภาพของตาบุญเลิศตอนนี้ ดวงตาข้างซ้ายจะมองไม่เห็น ส่วนดวงตาข้างขวาจะมองเห็นเป็นลางๆ หูฟังพอได้ยินต้องพูดใกล้ๆพูดซ้ำๆ ตาถึงจะฟังเข้าใจ ทุกวันนี้ลำพังชีวิตความเป็นอยู่ของตาบุญเลิศ มีความเป็นอยู่ที่ลำบากมาก จึงวอนขอความเมตตาผ่านมาทางรายการมุมชีวิต เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ถึงผู้ที่ใจบุญใจกุศล ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เข้ามาให้การช่วยเหลือครอบครัวของตาบุญเลิศบ้าง อย่างน้อยก็ทำให้ตาบุญเลิศได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไป
ผู้ชายสองคนก็ตายไปหมดแล้ว
ตายหมดแล้วเลย
เหลือผู้หญิงสองคน
อ่า
อีกคนก็ไปติดคุก
ค่ะค่ะ
ครับ ก็เหลืออีกคนเขาก็ อยู่บ้านเขา
ที่คอยดูแลตาอยู่เนี่ยนะ
ครับปัจจุบันนี้มันเป็นอยู่ไอ้โรค สะเก็ดเงินสะเก็ดทองเนี่ยครับ
สะเก็ดเงิน ดวงตาของตานี่
มันบอดนะครับ
ข้างนี้
ข้างนี้ครับ
ตาซ้ายมองไม่เห็นแล้วตาขวาล่ะ
ตาขวาก็พอเห็นเป็นลางๆครับพอแล้วใส่แว่นนี้ครับ
ชัดไหม พอเห็นลางๆเหรอ
พอคล้ายๆเหมือนผ้าบางมุ้งมาปิดหน้าอย่างเงี้ยแต่ก็รู้ว่าเห็น
มองเห็นลางๆเนาะ
ยังเห็นมองจำหน้าได้บ้าง ครับ
ส่วนทางด้านของนายสุรชัยจันทร์พุทธผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ได้ไปสำรวจพบเห็นครอบครัวของตาบุญเลิศ ซึ่งมีความเป็นอยู่ที่ลำบาก จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือมาที่รายการมุมชีวิต
มาพบตาบุญเลิศรัศมี เห็นแค่นี้ก็น่าสงสารครับ ถ้าท่านเห็นในรายการ ของมุมชีวิตแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวน นะฮะที่ท่านที่ชมใน การครั้งนี้ นะครับใครอาจจะช่วยนะผ่านมายัง ทีมงาน นะฮะในรายการมุมชีวิต นะครับได้เลยนะครับ
สนับสนุนการทำความดีโดยสจ.เศรษฐากิติจารุรักษ์ บริษัทพยงปิโตรเลียมจำกัด ร้านวิโรจน์การแว่นตรวจสายตาประกอบแว่นทั้งปีกและส่ง สาขา1ตลาดโคกมะตูม สาขา2อำเภอวังทอง ร้านขนมเค้กกล้วยหอมอบน้ำผึ้ง สูตรคุณยายตักลีลา
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล 081 533 1755
ช่วงสร้างพลังใจ
และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายในหลวงนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุข ประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ร่วมกับดร.ปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก โดยคุณกันธยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกได้มอบหมายให้ทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต และทีมงานหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนนำถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งพร้อมด้วยเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน 2,000 บาทมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ทีมงานของเราได้รับ เรื่องตรงนี้จากการแจ้งของทีมผู้สื่อข่าวของมุมชีวิตครับ ก็ได้นำถุงยังชีพครับเป็นข้าวสารอาหารแห้ง และเงินอีกจำนวน 2,000 บาท ต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ให้โอกาสกับผู้ที่ด้อยโอกาส ต้องขอบคุณกับท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก โดยคุณกันธยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพิษณุโลกกราบขอบพระคุณครับ
ทางรายการขอขอบคุณนายสุรชัยจันทร์พุทธผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนที่ได้ไปพบเห็นคนที่ยากจนคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและได้แจ้งผ่านมาทางรายการมุมชีวิตเพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่ใจบุญใจกุศลและหน่วยงานองค์กรต่างๆเข้ามาให้การช่วยเหลือครอบครัวของตาบุญเลิศในครั้งนี้ และในสัปดาห์นี้ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณดร.ปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกโดยคุณกันธยาผู้สวัสดิ์บริษัท5ดาวเคมีภัณฑ์จำกัดสาขาพิษณุโลกร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชาร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ตพยงปิโตเลียมร้านวิโรจน์การแว่นร้านขนมเค้กกล้วยหอมอบน้ำผึ้งสูตรคุณยายตักลีลาคุณวนิดาแซ่อุ้ยเจ้าของร้านตีสัมพันธ์การช่าง5แยกโคกมะตูมที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ทางรายการของเราก็ขอเป็นแรงใจให้ครอบครัวของตาบุญเลิศรัศมีมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจนคนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลกเว้นวรรค ตามด้วยตอนที่ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคน take care กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชี วิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลา กลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล